สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมอีกเช่นเคยครับ ในช่องพรานน้อยหาอยู่หากินครับผม วันนี้พาเข้าป่ามาหาเห็ดครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นเห็ดหน้าแร่ครับ เห็ดหน้าม้อยนะบ้านเฮาเรียก เห็ดล่มเนี่ยครับที่จะออก เห็ดละโงกเห็ดอย่างนี้จะออกแล้วครับ ไม่ค่อยเห็นแล้วครับช่วงนี้ อากาศมันร้อนๆครับ เลยเข้าป่ามาดู ว่าจะมีหรือไม่ครับผม ไปครับ ไปลุ้นกันครับผม เอาละครับ เห็ดหน้าแร่ครับอันนี้ ดอกกำลังงาม มีนี่อีกครับ กำลังออกครับผม นี่ เห็ดขมิ้นครับผม นี่ครับ เห็ดขมิ้น เอาครับ มาเจอใส่เห็ดโคนครับ เห็ดโคน เห็ดโคน นี่ เห็ดโคนดำ สามดอกครับผม เห็ดหน้าแร่นะครับ เห็ดหอม ดอกกำลังตุ่มสวยๆเลยครับ เห็ดหน้าแร่ครับ ดอกเล็ก ดอกบาง เก็บหมดครับผม อันนี้เห็ดถ่าน นี่ครับ เห็ดถ่าน มีดอกเดียว หน้าแร่ อันนี้เห็ดถ่านใหญ่ครับ นี่ โอ้โห เห็ดถ่านใหญ่ นี่ นี่ครับ โอ้โห เอาตี้หนุ่มๆก็พอแล้วครับ นี่ ขาวๆนี่ อันนั้นไข่แก่แล้วกะ จีมันครับผม เห็ดถ่านใหญ่ นี่ครับ เห็ดถ่านใหญ่ จีเห็ดถ่านใหญ่ กำลังบานครับ นี่ครับ จีเห็ดหน้าแร่กำลังออกงามครับผม นี่ครับ กำลังงาม เก็บ หมั่นเก็บแต่บ่ปอหมั่นล้าง คนที่บ้านล้างครับ นี่ครับ สาม เห็ดหน้าแร่ครับผม โอ้ ดอกอ้วนๆ เลยครับ นี่ครับ เห็ดหน้าแร่ เห็ดหน้าแร่ กำลังจีงามๆ เลย นี่ครับ สองจี เก็บลูกเดียว โอ้ นี่ขึ้นราแล้วครับ ไม่เอาละ อันนี้ได้อยู่ ดอยชัน โอ้ กลิ้งลงดอยละ เห็ดถ่านครับผม เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน อุ้ย อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ครับ มีเห็ดละโงกอยู่หนึ่งดอก <laughs> ดอกน้อยๆ เห็ดหน้าแร่ เห็ดหน้าแร่ ดอกน้อยครับ ดอกไม่ใหญ่ครับ ตรงนี้นี่ เห็ดหอมครับผม กำลังจี เห็ดถ่านใหญ่ครับ อันนี้ครับ นี่ครับ เห็ดถ่านใหญ่ นี่ครับ อันนี้ดอกจัดใหญ่ครับ เห็ดถ่านใหญ่ เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน โอ้ ทำไมมันกรอบอย่างนี้อ่ะ ออกยากจริงๆ ครับ เก็บไปเรื่อยๆ ครับ ดอกบาง เห็ดถ่านใหญ่ครับผม เห็ดถ่านใหญ่ เห็ดถ่านใหญ่ นี่ครับ เห็ดถ่านใหญ่ นี่เห็ดหน้าแหล่ก็มีครับผม ดอกใหญ่ขนาดครับ เห็ดถ่านใหญ่ โอ้ กำลังงามเลยครับ เพิ่งบาน นี่ครับ นี่อีกหนึ่ง โอ้ นี่บ่ดีแล้วก็ โอ้ ไม่ดีแล้วครับ ดอกนี้ เห็ดฟานครับ อันนี้ นี่ครับ เห็บชนิดนี้เปิ้นจะมีนี่ครับ น้ำยาเปิ้นสีขาวๆ ออกมาครับ นี่ครับ นี่ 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 ไหลออกมานี่ครับ นี่ครับ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดถ่านน้อยครับผม นี่ครับ เห็ดถ่านน้อย อันนี้อร่อยนะครับ ลำ กำลังออก มีนี่อีก โอ้ นี่แก่แล้วก็ พอได้อยู่ ดูยากครับ นี่ครับ เห็ดถ่านน้อย สองดอก นี่ครับ อุ้ย ยื้อเอา เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน โอ้ มีนี่อีกครับ มีนี่แหม สามดอกครับ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านน้อย นี่ครับ มันออกแบบนี้ มันก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันครับ หน้ามันดำครับผม หน้ามันดำ นี่ นี่อีก หน้ามันดำ เห็ดขมิ้นครับ นี่ครับ เห็ดขมิ้น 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 อันนี้ก็เห็ดหน้าแร่ครับ จีเห็ดหน้าแร่ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ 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 นี่ครับ ดอกงามๆ เลย นี่ครับ เห็ดหน้าแร่ เห็ดไข่เหลืองครับ ไข่เหลือง ไข่เหลือง น้อยๆ เอาครับ สรุปผลงานผมวันนี้ครับผม ก็ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดรวมกันครับ ได้ ผมเอามามกตากินผมบ่ได้ครับผม ถ้าจะเอาเยอะก็ได้เยอะอยู่ครับ เดี๋ยวจะขี้เกียจล้างครับผม เอาละครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไว้แค่เพียงเท่านี้ครับผม จะใดก็เข้ามาแล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยครับผม อย่าลืมท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากช่องพรานน้อยหาอยู่หากินด้วยนะครับ ถ้าทางเพจก็พี่น้อยหาอยู่หากินครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ